สวัสดีค่ะ พบกับบ้านนิยายอีกแล้วนะคะ ช่องที่จะมาเล่านิยายให้คุณฟัง โดยที่คุณไม่ต้องอ่าน วันนี้บ้านนิยายขอเสนอ หัสนิยาย พลนิกรกิมหงวน ในตอนที่ชื่อว่า เกาะฉลาม ตอนจบค่ะ ท่านผู้ฟังสามารถรับฟังตอนใหม่ได้ ทุกวันจันทร์ถึงเสาร์ช่วงเวลาเช้ามากๆ หยุดวันอาทิตย์1วันนะคะ เอาละค่ะ เรามาเริ่มกันต่อเลยดีกว่า กำลังใจของพลนิกรและเจ้าคุณปัจจนึกดีขึ้นมาก นายพัชราภรณ์ก้มลงกราบอีก ข้าพเจ้ารู้สึกซาบซึ้งในพระกรุณาอย่างยิ่งเทียวพะยะค่ะ เป็นบุญตาเป็นวาสนาอันใหญ่ยิ่งของข้าพเจ้าที่ได้มาเฝ้ายุคลบาท ได้เห็นพระสิริโฉมอันสครานของเจ้าแม่ นางใดเล่าในไตรภพจะมีความงามเทียบเท่าพระแม่เจ้าได้ จะงามล้นก็เพียงหนึ่งในแสนของพระแม่เจ้าเท่านั้น ร่างของกิมหงวนยิ้มแป้น ใบหน้าที่ดุร้ายเปลี่ยนแปลงไปทันที และพระพักตร์เทวรูปก็เปลี่ยนแปลงหายดุร้ายเช่นเดียวกัน ข้าสวย สวยมากนักเหรอ เจ้าหนุ่ม ยังไม่ทันพลจะตอบ เจ้าคุณปัจจนึกก็รีบกราบทูลเป็นเชิงประจบ พะยะค่ะ พระแม่เจ้าสมควรแล้วที่เป็นยอดพระทูของสตรีโลก กิมหงวนจ้องมองดูเจ้าคุณปัจจนึกด้วยแววตาทะมึงทึง เขายกเท้ากระทืบพื้นเต็มแรง อย่าเสือก เจ้าผู้มีกระบาลเหน่ง ข้าไม่ได้ถามเจ้า เจ้าคุณหลับตาปีคอย่น ใจคอหายหมด ด้วยความหวาดหวั่นในอิทธิฤทธิ์ของเจ้าแม่ อาเสียเปลี่ยนสายตามาที่นายพัชราภรณ์ มา ตามข้ามาสิ ข้าจะบอกที่ซ่อนให้เจ้า พลฉุดแขนนิกรลุกขึ้น เจ้าคุณปัจจนึกลุกขึ้นตาม เสียงหวนคนทรงเดินอ้อมมาทางหลังเทวรูป ชี้มือไปที่หินก้อนหนึ่งซึ่งปิดหลังแท่นอยู่ เอาไป เจ้าหนุ่ม สมบัติเหล่านี้เป็นของไอ้นิ้วเหล็กลูกของข้า ซึ่งมันต้องสูญชีพตามพรหมลิขิต แก้วแหวนเงินทองอันมากมายได้ซ่อนอยู่ใต้แท่นนี้ ช่วยกันเปิดหินก้อนนี้ออกเถอะ พวกเจ้าจะได้เห็นสมบัตินับแสน ซึ่งข้าเฝ้ารักษาอยู่ช้านานแล้ว พูดจบ กิมหงวนก็หลับตายืนนิ่ง แล้วร่างของเขาก็หงายหลังตึง พลนิกรรีบนั่งลงประคองเสียงหวน เจ้าคุณปัจจนึกไม่เอาใจใส่ รีบลงมือหาร่องรอยบนแท่นหิน เพื่อเปิดดูทรัพย์สมบัติของมหาโจร อาเสียค่อยๆเผยอหนังตาทั้งสองข้าง มองดูเพื่อนทั้งสอง เขารู้สึกตัวคล้ายกับว่า เขานอนหลับไป พล นี่กันเป็นอะไรไปเว้ย เมื่อกี้กันถูกเจ้าแม่บีบคอไม่ใช่เหรอ นายพัชราพรไม่อยากให้กิมหงวนซักถามอะไรมากก็พูดตัดบท แกเป็นลมไปหงวน เป็นลม อาเสียครางเบาๆ เอ๊ะ แปลกจริงแฮะ ทำไมใจคอกันมันรู้สึกวาบวิวอย่างเงี้ย นั่น คุณอาครับ ทำไมครับนั่น พลนิกรหันควับมาดูเจ้าคุณปัจจนึก นิกรจุปาก ปุโธคุณพ่อเดี๋ยวสิครับ อะไร งกไปได้ เจ้าคุณยิ้มแย่ๆ เปล่านะ พ่อจะหาทางเปิดหินเท่านั้น นายพัชราพรประคองกิมหงวนให้ลุกขึ้นนั่งแล้วพูดกับอาเซีย หงวน เรารู้ที่ซ่อนสมบัติแล้ว ฮะ อาเซียร้องลั่น ไหนอยู่ที่ไหน พลชี้มือไปที่แท่นหิน อยู่ใต้แท่นนี่แหละ พระอุมาท่านประทานให้พวกเราแล้ว ช่วยกันหาวิธีเปิดหินออกเถอะ กิมหงวนกระปรี้กระเปร่าขึ้นทันที สามเกลอพากันลุกขึ้นยืนเดินเข้ามาหาเจ้าคุณปัจจนึก และทุกคนก็ช่วยกันหาวิธีเปิดแผ่นศิลา ความตื่นเต้นในทรัพย์สมบัติทำให้พลนิกรกิมหงวนและเจ้าคุณปัจจนึกลืมเกรงกลัวอิทธิฤทธิ์เจ้าแม่ไปชั่วขณะ และลืมนึกว่า ชีวิตของพวกตนยังอยู่ในระหว่างอันตราย จากแสงสว่างของคบเพลิงที่พลกับนิกรวางไว้บนชะง่อนหิน ทำให้แลเห็นบริเวณหลังแท่นเทวรูปโดยถนัด ศิลาอาสน์ตอนริมขวามีแนวเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าในเนื้อที่กว้างประมาณ3ฟุตและ4ฟุต พลยิ้มด้วยความหวัง วิ่งไปหยิบหอกของชาวเกาะเอามา แล้วเขาก็ใช้ใบหอกลองงัดดูตามรอยแตก คณะค้นหาสมบัติโจรตื่นเต้นดีใจไปตามกัน เมื่อก้อนหินค่อยๆเผยอออกอย่างง่ายดาย นิกรกระวีกระวาดไปหยิบคบเพลิงเอามาส่อง ภายใต้แท่นมีหีบเหล็กรุ่นเก่าหนึ่งหีบหรือหนึ่งใบ แน่นอนทีเดียว หีบนี้แหละคือสมบัติมหาโจร วูปี้ อาเซียตะโกนลั่น โชคของเราแล้วใช่โย ทั้งสี่คนกระโดดโลดเต้น นิกรโผเข้ากอดพ่อตาของเขาและจูบหัวล้านท่านเต็มรัก เจ้าคุณไม่ยักโกรธ ท่านจับมือในการุณวงทั้งสองข้างแล้วเต้นรำแบบสกอตมองดูคล้ายกับระบำหัดใหม่ กิมหงวนเอามือใส่ปากเป่าเปียว หยุดพวกเรา ช่วยกันเอาหีบออกมาเปิดดูก่อนอย่าเพิ่งดีใจ เปิดออกเจอแต่ตั๋วจำนำเราจะต้องหน้าแห้ง เอาช่วยกันหน่อย ทั้งสามคนหยุดเต้นแรงเต้นกาต่างกุลีกุจอช่วยกันฉุดกระชากลากหีบสมบัติออกมาพ้นแท่น หีบใบนี้มีโซ่เหล็ก102เส้นและมีกุญแจดอกเบ้อเริ่มใส่ติดไว้ เอ เราจะเปิดมันออกได้โดยวิธีใดวะ ฉลงแฉลงก็ไม่มี พลพูดเป็นเชิงปรารภ กิมหงวนยิ้มกริ่มยกมือขึ้นตรงระดับหน้า การแสดงเอง ปัญญามีอยู่กับตัวกลัวอะไรวะ ของกล้วยๆพันเนี้ย พูดจบก็หยิบปืนพกออกมาจากซองจ่อปากกระบอกลงตรงกุญแจแล้วกระดิกนิ้วลั่นไก กุญแจสองดอกหลุดออกด้วยอำนาจกระสุนปืน เจ้าคุณปัจจนึกผลักกิมหงวนเซแซดแซดไปแล้วดึงโซ่ทิ้งเปิดฝาหีบขึ้นโดยเร็ว ทั้งสี่คนตกตะลึงไปตามกัน ภายในหีบเต็มไปด้วยเครื่องเพชรทองรูปพรรณเงินเหรียญบาทและสิ่งอันมีค่าอีกมากมาย สร้อยไข่มุกสร้อยเพชรสร้อยทองคำ ข้อมือและคอ กำไลทองฝังเพชรกำไลหยก จี้เพชร แหวนต่างๆหลายร้อยวง ของในหีบไม่มีอะไรบุบสลายเลย แสงคบไฟส่องต้องน้ำเพชรเป็นประกายรุ่งโรจน์ ไม่ต้องสงสัยว่า คณะค้นหาสมบัติโจรจะพากันดีใจกันอย่างมากมายเพียงไร อาเสียก้มลงมองดูสิ่งของในหีบด้วยความตั้งใจแล้วก็พูดออกมาดังๆ แม่โว้ยอย่างเงี้ยเอาไปตั้งขายที่สนามหลวงคงขายดีเป็นเทน้ำเทท่าเป็นแน่ ไอ้นิ้วเหล็กคงเป็นโต้โผยี่เกแน่ๆเชียวเว้ย นายพัชราพรหัวเราะเบาๆแกเข้าใจว่าของในหีบเนี่ยเป็นของเก๊เหรอวะ อ้าวไม่น่าถามเลย ของดีๆใครมันจะเอามาซ่อนวะ จำนำหรือขายก็ได้ พลกลืนน้ำลายเอือกหยิบสร้อยเพชรสายหนึ่งส่งให้กิมหงวน แกแหกตาดูสิของดีหรือของเก๊ อาเสียหัวเราะกากเหวี่ยงสร้อยเพชรไปทางหนึ่ง พลตกใจวิ่งเข้าไปเก็บ เขารู้สึกเคืองกิมหงวนมากเจ้าคุณปัจจนึกกับนิกรก็เช่นกัน เจ้าคุณคว้าคอเสียงหวนเขย่า ยังไงกันโว้ยบ้าหรือดี แกรู้ไหมว่าสร้อยเพชรสายเนี้ยราคาเท่าไหร่ กิมหงวนอมยิ้มชี้มือลงไปในหีบ อะไรอะไร10 สตางค์แหวนเพชร10 สตางค์ไข่มุก10 สตางค์ อะไรอะไร10 สตางค์ซื้อไป10 สตางค์ไข่มา10 สตางค์ห้างแบกดินแอนโกสนามหลวงถมเถไปครับ นิกรเอื้อมมือผลักหน้ากิมหงวนเต็มแรง นี่นะ10 สตางค์โธ่ไอเศรษฐี เสียแรงที่มีเงินนับแสนนับล้านของดีของเทียมไม่รู้จัก คราวนี้อาเสียชักแปลกใจทำตาปริบๆฮะ จริงๆอะเหรอ
ก็จริงนะสิ
เจ้าคุณพูดเสียงหนักๆโอ้โห อย่างนั้นหมดเนี่ยก็ไม่ใช่น้อยนะสิครับ หวานคอแรงเลย กลับไปกรุงเทพให้บริษัทหลวงรักษาเลหลังให้หมดจะได้เอาเงินมาแบ่งกัน ผมต้องได้ส่วนแบ่งมากกว่าใครๆล่ะครับเพราะผมขาดทุนไปมากแล้ว เจ้าคุณปัจจนึกยกมือเท้าสะเอว
แกมันจะมากกว่าฉันได้หรือ
อะ พูดอย่างนี้ก็ยิงกันเท่านั้นแหละครับ เสี่ยงวนแกล้งกระเซา เรือกิเลนของผมทั้งลำถ้าไม่ได้ผมคุณอาจะมาที่นี่ได้ยังไงกัน
เชอะ ถ้าไม่มีแผนที่ขุมทรัพย์แกจะได้พบเห็นสมบัตินี้หรือ ไม่ยอมเว้ยเป็นไรเป็นกัน
ผมก็ไม่ยอม
ได้สิไอเสีย มา แกกับฉันมายิงกันตัวต่อตัว
พูดจบเจ้าคุณปัจจนึกก็กระชากปืนพกออกมาจากซอง อาเสียแกล้งปั้นสีหน้าทำเป็นโมโหโทโสหยิบปืนออกมาบ้าง เป็นอะไรไปล่ะครับเกาะเนี้ยมีโปลิสเมื่อไหร่มายิงกับผมคุณอาใครรอดตายคนนั้นก็มีหวังสมบัติในหีบนี้ เจ้าคุณหน้าจืดเก็บปืนใส่ซองแล้วยิ้มแย่ๆเสียงอ่อนลงทันที
เอาจริงๆหรือ
กิมหงวนอดหัวเราะไม่ได้ก็ปล่อยคิก เจ้าคุณเลยจับได้ว่าอาเซียล้อท่าน ท่านปรีเข้ามาจะเล่นงานกิมหงวน อาเซียยกมือไหว้ปลกปลก กลัวแล้วครับ ท่านเจ้าคุณเม้มริมฝีปาก
แหมกูเกลียดมึงจังเว้ยไอเสีย
อาเซียหัวเราะหึหึหยิบสร้อยเพชรขึ้นมาอีก 4-5 สายแล้วคล้องคอเล่น
เฮ้ย
นิกรตวาดลั่น
เอาออกเอาออกอย่าทำเป็นบ้าไปหน่อยเลยวะ
กิมหงวนถอดสายสร้อยออกวางไว้ในหีบตามเดิม ผลว่า
เราจะต้องซ่อนหีบสมบัตินี้ในที่เดิมก่อนจนกว่าจะมีเรือมารับเรา ถ้าเราจะนำหีบนั้นออกมาอีกก็หมายความว่า เราจะขนมันขึ้นเรือเดินทางกลับกรุงเทพเลย
เจ้าคุณยกมือตบบ่านายพัชราภรณ์
ดีแล้วหลานชาย ทรัพย์สมบัติทั้งหมดเนี่ยเราจะแบ่งกันคนละส่วนให้เท่ากันหมดเพราะไหนๆเราก็ร่วมตายด้วยกัน
นิกรเสริมขึ้น
ยุติธรรมอย่างยิ่งเชียวครับคุณพ่อ
เจ้าคุณปัจจนึกมองดูลูกเขยของท่าน และเห็นนิกรยืนมือไขว้หลังก็ชักสงสัย
เอ๊ะ เอาอะไรซ่อนไว้ข้างหลัง
ในการุณวงศ์ทำหน้ากระเรียกกระราด
เปล่าครับ นั่นแน่
เจ้าคุณพูดพลางหัวเราะพลาง
ไอ้นี่จะเล่นอัดเย็นละสิ ไหน แบมือมาให้ดูสิ
นิกรแบมือขวาให้ท่านดู ส่วนมือซ้ายยังคงไขว้หลังอยู่
ไม่มีครับ มือโน้นล่ะ
ไอ้เสือยกมือขวาไปไขว้ข้างหลังซะก่อนแล้วยื่นมือซ้ายออกมา ไม่มีนะครับคุณพ่อ
ไม่เชื่อ ยื่นออกมาทั้งสองมือ
นิกรจำใจต้องปฏิบัติตามคำสั่งท่าน สองมือก็มีนะสิครับ พลและกิมหงวนกับเจ้าคุณปัจจนึกแลเห็นแหวนเพชรลูกสามวงวางอยู่ในฝ่ามือนิกร เจ้าคุณยกมือเขกศีรษะลูกเขยเบาๆหนึ่งที
เอาเก็บไว้เสียตามเดิม นี่ โทษฐานยักยอก ชะชะ ไวยังกับประหลอดเผลอไม่ได้ยังกับอาแสงลูแปงเชียวนี่แก
นิกรหัวเราะวางแหวนลงในหีบตามเดิม ท่านเจ้าคุณสั่นศีรษะอย่างอิดหนาระอาใจ ท่านมองดูพลแล้วกล่าวกับเขา
ถ้าเจ้ากรกับเจ้าเสียมันมีนิสัยเหมือนแกก็คงจะน่ารักขึ้นมากทีเดียว เก็บหีบเสียทีหรือพล ประเดี๋ยวไอ้พวกชาวเกาะมันแห่เข้ามามันก็จะริบเอาไปเป็นสมบัติของมันเท่านั้น
พลพูดคล้ายๆกับลิ้นคับปาก
กบโก้กบครับ
เจ้าคุณสะดุ้งโหยง
เฮ้อะไรอยู่ในปากเว้ยพล ไหนอ้าปากขึ้นสิ ไม่มีครับ
พลพูดอย่างลำบากใจ
ไม่มีก็อ้าสิวะ เอฉันนึกว่าแกเป็นคนดีเชียวนา อ้าปากเดี๋ยวนี้
นายพัชราภรณ์อ้าปากตามคำสั่ง เจ้าคุณทำตาปริบๆเมื่อแลเห็นแหวนเพชรไม่ต่ำกว่า5 วงอยู่ในปากพล
ชัดช้าหน่อยแน่ไอ้พล เฮ้ย ไอ้ข้านี่ดูคนผิดถนัด เอาของเขาเก็บเสียตามเดิม แกสามคนหลงจงเก๋าเจ๊งทั้งนั้นไม่มีใครดีกว่าใครเลย
อาเสียตบมือหัวเราะลั่น เฮ้ยก่อน ดูคนดีของคุณอาหน่อยสิวะ จิกเป็นไฟเลย พลทำปากหมุบหมิบด่ากิมหงวน
มันก็เหมือนกันละวะ
เจ้าคุณปัจจนึกผลักสามเกลอเซไปคนละทาง แล้วท่านก็ปิดหีบเหล็ก
อ้าวช่วยกันยกโว้ยอย่าร่ำไร
อาเสียเดินเข้ามาเอื้อมมือเขี่ยสะโพกท่านเบาๆ คุณอาครับ ควรไม่ควรแล้วแต่จะโปรดเถอะครับ เจ้าคุณทำตาเขียว
อะไรอีกล่ะไอ้เวร
เอาเถอะครับจะเป็นเวรเป็นกรรมก็ช่างผมเถอะ เพื่อความยุติธรรมและเพื่อความบริสุทธิ์ในหมู่พวกเรา พวกผมจำเป็นต้องขอค้นคุณอาบ้างครับ ใบหน้าของเจ้าคุณแดงก่ำสายตาทะมึงทึงริมฝีปากสั่นเล็กน้อย
ไอเสีย
ท่านร้องตะโกนสุดเสียงจนกระทั่งเทวรูปพระอุมาสะดุ้ง
มึง
เอาเถอะครับไม่ต้องทำโมโหโทโสหรอกครับที่คุณอายังค้นพวกผมได้ เจ้าคุณปัจจนึกขบเคี้ยวเคี้ยวฟัน
ถ้าค้นไม่ได้อะไรพ่อกระทืบนะ
ท่านพูดเร็วปรืออ๋อยินดีครับ
อ้าวงั้นเชิญแกค้น ชาชาพ่อหงวนจ๋าฉันหัวงอกแล้วจ้ะ
นิกรหัวเราะกากพูดพึมพำเบาๆอะไรงอกผมดำสักเส้นยังหาทำยาไม่ได้ เจ้าคุณยกเท้าเตะลูกเขยเต็มแรง แต่ไอ้เสือเพ่นหนีเสียก่อน อาเสียจุปากจึกแล้วพูดกับท่านเจ้าคุณ ขอโทษนะครับถ้าไม่ค้นไม่ยุติธรรม
เชิญค้นไอ้เปรตไม่ต้องพูดมาก
เปรตอมยิ้มพยักพเยิดกับเพื่อนเปรตทั้งสอง ลงมือค้นกระเป๋ากางเกงขาสั้นทั้งสองข้าง ในกระเป๋าไม่มีอะไรนอกจากผ้าเช็ดหน้าบุหรี่ไม้ขีด
ยังไงได้อะไรไหมล่ะ
เจ้าคุณพูดยิ้มเยาะ กิมหงวนหน้าสลดคลำหาตามเอว เจ้าคุณร้องอุแวะทำตัวกระดุกกระดิกเพราะรู้สึกจักกะจี้ เสียงวนถอนหายใจดังๆล้วงกระเป๋าเสื้อเชิ้ตโปโลของท่านก็ไม่พบอะไรอีก เขาสั่นศีรษะอย่างหมดหวังขมวดคิ้วย่นยกมือเกาศีรษะ อาเสียจำได้ว่าเมื่อแรกเปิดหีบเขาพบกำไลหยกอันหนึ่งหุ้มทองลงยามีลวดลายอย่างวิจิตร แต่เมื่อจะปิดหีบกำไลอันนั้นไม่อยู่ในหีบแล้ว
ว่ายังไงนายเสียจ๋า มาให้ฉันเตะแกซะดีๆหนึ่งทีในฐานที่แกสบประมาทฉัน
ฮิ ก็ที่คุณอาคนพวกเรายังไงล่ะครับ กิมหงวนกลืนน้ำลายเอือกยกมือไขว้หลังเดินวนเวียนไปมา สักครู่รอยยิ้มปรากฏขึ้นเหนือริมฝีปากเขา เสียงหวนหันมามองดูเจ้าคุณปัจจนึกแล้วหัวเราะกาก ทีเนี้ยอยู่ผมละครับ ไหนคุณอาลองเดินมาหาผมหน่อยสิครับ เจ้าคุณหน้าถอดสีทันทีแต่แกล้งทำโกรธ
ไม่เดินแกอยากจะค้นยังไงก็มาค้นสิ
กิมหงวนยิ้มน้อยยิ้มใหญ่ อย่าใจดีสู้เสือหน่อยเลยครับลูกไม้อาจเรียนทันกันหมด ยกแต่ชั่วดีกระด้างจับได้หน้าแหย่ เดินมาเดินมาสัก4-5 ก้าวเถอะครับ เฮ้ยพวกเราคอยหาป่าเว้ย เจ้าคุณทำหน้ากระเรียกกระราด ผลแกล้งพูดขึ้น
เดินไปหามันหน่อยสิครับคุณอาแล้วก็เตะมันเลย
เจ้าคุณเอียงคอฝืนยิ้มแย่
ข้าขี้เกียจเดินนี่ว่า
ๆสามเกลอหัวเราะกาก นิกรว่า
โว้ยพิรุธเต็มทีแล้วโว้ย
เจ้าคุณค้อนประหลับประเหลือก
ไอ้บ้าไอ้บ้าไอ้บ้า
นิกรกระโดดตัวลอย
เอาอะไรซ่อนไว้ก็คืนเสียดีๆเถอะครับคุณพ่อ กูไม่ได้ซ่อน
แล้วท่านก็ทำปากแบะคล้ายกับจะร้องไห้
มึงไอ้พวกนี้หาความกู มีอย่างละวะเป็นผู้ใหญ่โกงเด็ก
อาเสียพูดเสียงหนักๆโปรดหันมาหาผมเดี๋ยวนี้ เจ้าคุณปัจจนึกอิดเอื้อนอยู่นานแล้วจำใจเดินเป็น วัตถุสีเขียวเป็นวงกลมอันหนึ่ง ลอดออกมาจากขากางเกงท่านกระทบกับพื้นหิน เจ้าคุณหน้าครึ่งยิ้มครึ่งแหยยกนิ้วชี้ใส่ปากกัด แกว่งแขนอีกข้างหนึ่งไปมา สามสหายมองดูหน้ากันแล้วหัวเราะกาก อาเสียถึงกับทรุดตัวลงนั่งเอามือกุมท้องหน้าแดงก่ำไปหมด <laughs> อุ้ยโหอาฮ่าไม่เลวครับคุณอา เจ้าพลเอาแหวนซ่อนในปากแต่คุณอาเอาตูดหนีบกำไลหยกเอาไว้ โว้ย เจ้าคุณยกฝ่ามือทั้งสองปิดหน้า
อย่าล้อเลยข้าชักอายแล้วนะจะบอกให้
เสียงหัวเราะอย่างครื้นเครงดังขึ้นอีก พลเดินไปหยิบกำไลหยกขึ้นและบอกให้นิกรเปิดหีบออกเอาเก็บไว้ตามเดิม เมื่อหัวเราะกันจนขี้เกียจจะหัวเราะพลก็พูดตัดบท เฮ้ยหยุดหัวเราะกันทีเถอะเว้ย เอาหีบเก็บซะเถอะ คบมันจะหมดเชื้อไฟแล้ว เราควรรีบพากันออกไปจากถ้ำนี้เถอะ
เดี๋ยวก่อน
เจ้าคุณร้องขึ้นด้วยหน้าตาขึงขัง
ไอเสียมาเน่
กิมหงวนอมยิ้ม เรียกผมเหรอครับ
เออ มึงนั่นแหละ
เรียกทำไมครับ
ขนแกสิวะ
เจ้าคุณพูดยิ้มยิ้ม เสียงหวนหัวเราะกาก อย่าค้นเลยครับเสียเวลาเปล่าพนันกันสักกี่ช่างก็ได้
เฮ้ยอย่ามาพูดมากเลยวะ หน้าอย่างแกนะหรือจะไม่แนบเอาของไว้ มาเน่ฉันจะต้องค้นแก
เบื่อยการครับคุณอาเชื่อผมเหอะ
ไม่เชื่อ
เจ้าคุณพูดเสียงหนักๆแล้วกันทำไมไม่เชื่อล่ะครับ
เพราะฉันรู้ว่าแกต้องแนบเอาอะไรไว้
ก็นั่นน่ะสิครับผมถึงบอกว่าเชื่อผมเถอะอย่าค้นเลยเสียเวลาเปล่าๆผมหยิบออกมาให้คุณอาดีกว่า พูดจบกิมหงวนก็ล้วงกระเป๋ากางเกงทั้งสองข้างหยิบสร้อยเพชรแหวนเพชรและเครื่องทองรูปพรรณอีกหลายอย่างออกมาส่งให้ท่านเจ้าคุณ เจ้าคุณปัจจนึกทำตาปริบๆ
ไอ้เวรนี่วายทายาท เออแน่ ไม่รู้ว่ามันหยิบเอาไว้ตั้งแต่เมื่อไหร่
หยิบเมื่อคุณอาไม่เห็นนะสิครับ เจ้าคุณสั่นศีรษะอย่างท้อแท้
ตามตัวแกคงมีอีกเอาออกมา
ก็มีนะสิครับ แล้วกิมหงวนก็ล้วงเข้าไปในอกเสื้อหยิบแหวนเพชรลูกเรือนงามหนึ่งวงออกมาจากใต้รักแร้ ทีนี้หมดแล้วครับ
หมดจริงๆให้แกตายโหง
เฮ้ ยังมีอีกนิดนึงครับ พูดจบก็ก้มลงล้วงลงไปในซอกรองเท้าหยิบจี้เพชรอันหนึ่งออกมาส่งให้ท่าน
มีอีก
เจ้าคุณพูดเสียงกระชากกระชาก ไม่มีครับทีเนี้ยถ้าค้นพบผมยอมให้คุณอาเตะ100 ที เจ้าคุณหัวเราะบอกให้พลเปิดหีบเหล็กออกเก็บเครื่องเพชรและทองรูปพรรณไว้ในหีบตามเดิม แล้วคณะค้นหาสมบัติมหาโจรก็ช่วยกันเก็บหีบไว้ใต้แท่นปิดหีบไว้เรียบร้อย นายพัชราภรณ์เดินไปหยิบคบไฟที่วางไว้กับชะง่อนหินขึ้นมาถือ และพูดกับนิกรกิมหงวน งานของเราสำเร็จไปอย่างหนึ่งแล้ว ถ้าเราออกไปนอกถ้ำและไอ้พวกนั้นไม่ทำอะไรเรา เราก็มีหวังที่จะขนสมบัติมหาโจรเอาไปบ้าน ไป ออกไปนอกถ้ำกันเถอะ กันจะลองเจรจากับมันเอง เสียงหวนหน้าจ่อยทันที เอ๊ะแกพูดกับมันรู้เรื่องเหรอวะ เถอะนะ ผิดนักก็ลองใช้ภาษาใบ้กับมันดู บางทีเราอาจจะรอดตายก็ได้ กันจะบอกกับมันว่าพวกเราได้ประสบภัยจากเรืออับปางและว่ายน้ำมาขึ้นที่เกาะนี้ อาเสียพยักหน้าหงึกงึก เอา ออกไปก็ออกไป ผิดนักก็ให้มันฆ่าเราเสียจะได้พ้นทุกข์พ้นร้อนกันที นายพัชราภรณ์หัวเราะ ยกมือตบศีรษะกิมหงวนแล้วพากันเดินออกจากถ้ำ มันเป็นความจริงตามที่พลนิกรกิมหงวนและเจ้าคุณปัจจนึกคาดหมายไว้ พวกชาวเกาะซึ่งมีซาไกเป็นประมุขได้ออกมารอคอยคณะค้นหาสมบัติมหาโจรเพื่อจะประหารชีวิตทั้ง4คนในฐานที่รุกล้ำเข้ามาในถ้ำองค์พระแม่เจ้าและยิงพวกเขาตายไป2คน ขณะนี้ซาไกกำลังบงการให้พวกชาวเกาะหากิ่งไม้แห้งๆมาสุมหน้าถ้ำเพื่อรมคณะเจ้าคุณปัจจนึกด้วยควันไฟ ซึ่งอย่างไรเสียก็คงทนสำลักควันไม่ได้ต้องออกมาให้จับกุมโดยดี ทหารของซาไกกำลังหากิ่งไม้มาสุมจนเป็นกองสูงท่วมศีรษะ กันนิกาแม่สาวงามงอนชาวเกาะหรือธิดาสุดสวาทของซาไก นั่งพักผ่อนอยู่บนก้อนหินห่างจากปากถ้ำเล็กน้อย กันนิกาเป็นสาวบริสุทธิ์ผุดผ่องที่ชาวเกาะสมมุติให้หล่อนเป็นธิดาพระอุมา ทุกๆเวลาเย็นเมื่อพระอาทิตย์ตกดิน ซาไกจะต้องพากันนิกากับบริวารมาเฝ้าเทวีแห่งพระสยมเพื่อถวายความเคารพและจงรักภักดีต่อพระแม่เจ้าอันเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของชาวเกาะ กันนิกาต้องเต้นระบำฮาวายถวายพระอุมาทุกวัน ชาวเกาะเหล่านี้นับถือเทวรูปพระอุมามาก เป็นที่เชื่อถือกันว่า พระมหาเทวีแห่งไตรภพ อาจจะบันดาลความร่มเย็นเป็นสุขและความตายให้กับพวกชาวเกาะได้ ซากายเป็นชายชราที่มีหัวใจโหดร้ายผิดแผกกว่าชายซึ่งมีอายุในปูนนี้ เขากำลังยืนมองดูกองฟืนที่บริวารไปขนเอามาสุมปากถ้ำด้วยความหวังที่จะล้างชีวิตคณะค้นหาสมบัติมหาโจร พลเดินถือคบนำหน้าพาเพื่อนร่วมตายออกมาหน้าถ้ำอย่างองอาจ ทุกคนถือปืนพกอยู่ในมือเตรียมพร้อมที่จะลั่นส่งกระสุนไปยังชาวเกาะในฐานป้องกันตัว เมื่อคณะค้นหาสมบัติปรากฏตัวขึ้นนอกถ้ำ พวกบริวารของซาไกก็อื้ออึงขึ้น ขยับหอกเงือดเงื้อจะเล่นงานสี่สหาย ความรักตัวกลัวตายทำให้กิมหงวนยกปากกระบอกปืนขึ้นยิงโด่งขึ้นฟ้าสองนัด เสียงปืนทำให้พวกชาวเกาะเสียขวัญอีก หอกที่เงื้อไว้ไม่กล้าพุ่งออกจากมือ ซาไกหันไปส่งภาษากับกันนิกาเสียงเอตโรไต่ถามกันนิกาว่า ควรจะจัดการอย่างไรกับคณะสี่สหายนี้ เรื่องราวจะดำเนินต่อไปยังไงติดตามรับฟังกันต่อได้ในตอนที่มีชื่อว่า ธิดาพระอุมาค่ะ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะสวัสดีค่ะ